วันนี้ช่อง I am Zag จะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังสุดโหดของ My Mate Nate สะพานมรณะ โหดไม่โหดดูเอาละกันขนาดนักกล้ามยังมา อื้อหือบอกแล้วทุกช่วงมีแต่ความลุ้นความเสียว และเรามาลุ้นกันว่าใครจะได้เงินแสนกลับบ้าน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
โอ้โห เมื่อกี้สกูตเตอร์นิดเดียว
ผมซ้อมมาตั้งแต่ตีสามอะวันนี้
อยากเจอคนนั้นเก่งมาเจอกับทีมงานเรา
สวัสดีครับทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am Zag ครับผม วันนี้ครับทุกคนครับบอกเลยว่า ตอนนี้ครับทุกคนครับผมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับทุกคนครับนะ วันนี้นะครับผมจะมาทำการถ่ายเบื้องหลังสะพานมรณะนะครับของพี่เนทนะครับให้ทุกคนได้ดูกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ถึงที่แล้วนะครับ ก็ ฉากหลังก็จะเป็นคาเฟ่นะครับทุกคนครับเป็นคาเฟ่เล็กๆเนาะแต่ว่าเขาเซตสะพานไว้เรียบร้อยแล้วผมบอกเลยว่า มันแบบก็เหมือนเดิมมันทุกคนตื่นเต้นนะครับเหมือนกับคลิป Squid Game ที่ผมไปถ่ายเลยนะเออบอกเลยว่า ทีมงานทุกคนนะครับครบอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับเราจะถ่ายกันประมาณ สิบโมงนะครับก็จะเริ่มถ่ายนะครับตอนนี้ก็พี่นงพี่เนทก็มาถึงแล้วนะครับมี ก็ครบทุกคนนะครับโอเคก็ เราก็จะไปเจอกันข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บภาพมาให้ทุกคนได้ดูกันโอเค
Later.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ในคาเฟ่นะครับข้างหลังเรานะครับ ทุกคนครับก็คือสะพาน มรณะนะครับนะตอนนี้คือเท่าที่เห็นก็มีจักรยานมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น คาเฟ่เขาสวยนะทุกคนเป็นที่นั่งริมน้ำนะครับ อยู่ที่สตาร์ทอัพคาเฟ่นะครับสมุทรสาครเนาะใครที่สนใจมาก็ ก็มาได้เลยนะครับนะสตาร์ทอัพคาเฟ่นะครับนี่สะพานมรณะอ่า นะครับน่าจะเป็นที่เดียวกับที่พี่เน็ตเคยถ่ายนะครับ ที่เขาเคยแบบแข่งกับทีมงานนะครับทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
คือสะพานเนี่ยมันใหญ่ มันใหญ่กว่าที่คิดนะ แต่ว่า ผมว่ามันน่าจะข้ามยากนะ ถ้าแข่งเกมอะไรอย่างเงี้ย น้ำก็ดูลึกด้วยมีปลาด้วย โอเค เดี๋ยวผมถ่ายสะพานให้ทุกคนดูดีกว่านี่ นี่ โอ้โหโน่นทุกคนเห็นจักรยานไหมนั่นน่ะ นะครับนะ สุดยอดนะครับ ตอนนี้เราก็รออย่างเดียวเนาะ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะครับ รออีกแป๊บหนึ่ง
ถ่ายอะไรวะ
ครับผม
ถ่ายอะไรดิ
ถ่ายครับ
ถ่ายอะไร
ถ่ายคนหล่อครับ ถ่ายคนหล่อครับ
ถ่ายคนหล่อครับ
หน้าตาแบบนี้เนี่ยนะ พูดจาแบบนี้เนี่ยนะ
ครับ
เอ้ยถ่ายเลยถ่ายเลย
อย่าไปชมอย่าไปชมมาเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวลอยเดี๋ยวเหลิงการทำงาน
เดี๋ยวพี่แชปจะลงเรือครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ
เมื่อกี้ไม่เห็นพี่ลงเหรอ
เห็นนะ
เออ
เจ็บแหมมตัวไรอะ เฮ้ยสองไม่เห็นดิขอดูอีกรอบเดี๋ยวเขาจะ
เออขอดูขอดู
ไหว้เลยไหว้เลย เจอกล้องไม่ได้คนนี้คนนี้เจอกล้องไม่ได้
ทำไมวะ
ขโมยขโมย ดีแห้งดีนะ
รู้จักเปล่ารู้จักเปล่ารู้จักเปล่าแห้งไดเวอร์รู้จักเปล่า
เล่นด้วยไหมครับวันนี้
เล่นนี่ตัวท็อปเลย
ตัวท็อป
จะไม่แห้งแล้ว
พี่เปียก
ผมเนี่ยตัวความหวังเลย
เออ
หวังว่าจะชนะหวังว่าจะแพ้แต่อะไรจางไปจางซะแล้วไง
ไปครับ
ขอยืมเงินสักหน่อยได้ไหมหมุนไม่คอยทาน
ถ่ายไว้ถ่าย
เชิญก่อน
มาได้หรือเปล่า โอ้พี่จะเล่นผมอย่างเดียวเลยอ่ะ พี่จะเล่นผมอย่างเดียวไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ผมกลัวพี่
Five minutes later.
นี่ครับทุกคนครับเขาให้ใส่เสื้อดำนะครับทุกคนเป็นชุดยูนิฟอร์มเนาะเกมครั้งนี้นะครับอันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นตาพ่อผมจากคลิป Squid Game คลิปที่แล้วแล้วนะครับนะตอนนี้เราก็ลองมาแข่งนะครับ เนาะใครที่ดูคลิป Squid Game คลิปที่แล้วก็น่าจะคุ้นอยู่เนาะแข่งกับพ่อผมนะครับนะเมื่อเช้ามันฝนตกด้วยนะครับทุกคนครับตกหนักเลยแล้วก็โชคดีที่มันหายนะครับตอนนี้แดดก็ เริ่มมาแล้วนะครับโชคดีมากไม่งั้นฝนตกนี่แย่เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ทุกคนก็ถ่ายกันอยู่เนาะเน็ตนะครับพี่เน็ตพี่เอาจริงทุกคนพี่เน็ตเนี่ยเดินสะพานหลายรอบมากเลยนะ <laughs> พี่เน็ตทดสอบหลายรอบมากเลยสงสัยจะเป็นห่วงจริงๆนะ
ใครทำได้เอาไปเลย
พี่แห้งวันนี้ชนะนะครับ
เฮ้ยอยู่แล้ว ผมซ้อมมาตั้งแต่ตีสามมาวันนี้ซ้อมมาตั้งแต่ตีสามมาวันนี้
มันทำได้ยังไงวะ
ตีสามเลย
ใช่
ซ้อมเดินข้ามสะพานเหรอ
เปล่า ซ้อมมาเข้าตื่นมาโยกเนี่ยเข้าน้ำ
ตั้งแต่แรกขอขอบคุณทุกคนที่มาเล่นวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยสนุกแน่ ก็คือเข้าใจง่ายสุด กติกาง่ายสุดเดี๋ยวเราค่อยๆลงละเอียด
โอเค
คือว่า ใครถึง ใครถึงที่สุดของสะพานก็จะได้เงินรางวัล อ่า รวมกันรางวัลคือหนึ่งแสน แต่ว่าเพราะอาจจะมีหลายคนที่ทำสำเร็จมันคือถ้าถ้า ถ้าเสร็จมันจะได้หนึ่งหมื่นบาท
ว้าว
โอเคก็คือแต่ถ้ามีสิบคนสำเร็จอันนั้นคือหนึ่งแสนรวมกันก็จบพอจะนึกภาพออกไหมไม่ใช่ว่าคนเดียวได้หนึ่งแสน แนะนำจากประสบการณ์ที่เราเคยเล่น ถ้าคุณรู้คุณจะตกแล้วตอนที่ตกอาจจะปล่อยไปดีกว่าปล่อยไปดีกว่า
โอเค
รู้ว่ารู้ว่าจากนั้นปุ๊บเราเย็นออกข้างโดดดูน้ำให้เขาดูหน่อย
มันลึกแค่ไหน
เอาหัวพุ่งลงเอา
โดดลงอยู่แล้ว
ทำท่าเหมือนล้มเลยนะเออ
โอ้ลื่น
เอาลื่นลื่นลงลื่นลง
โอเค ถ้าอย่างนั้นก่อนเราเริ่มแข่งจริงๆ เราจะเปิดคลิป โดยที่เราจะให้ทุกคนออกมายืนบนสะพาน แล้วผมก็จะยืนฝั่งนี้
โอเค
สวัสดีครับวันนี้เรามาแข่งสะพาน แล้วจากนั้นเราก็ เฮ้ทุกคนอ้าวอ้าวแล้วก็ แล้วก็จากนั้นค่อยๆมามาจับฉลากว่าใครจะเล่นยังไง โอเค สู้ๆนะทุกคนเต็มที่
เป็นไงฮะ เมื่อกี้เปิดคลิปแล้ว มั่นใจแค่ไหนครับ
เอ่อผมว่ายังไงวันนี้ยังไงก็ต้องมีเงินกลับบ้านแน่นอนมั่นใจครับแต่จะได้หนึ่งแสนหรือเปล่า
เออ
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ผมว่าต้องมีเงินกลับบ้านแน่นอนครับ
ยี่สิบบาทนะเดย์เงินกลับบ้าน อันนี้กำลังเดินไปนะครับทุกคนครับ ไปสนามแล้วเมื่อกี้พี่เนทเปิดคลิปแล้วนะครับ
Okay.
พี่ช้าไปด้วย
รอดูเลย
ครับรอซ้ำหรือรอเป็นกำลังใจให้หรือเปล่าไม่รู้
รอซ้ำครับผม ผมเป็น the killer
เออ
ผมเป็น killer เลย งานนี้ kill
ตอนนี้เรามา
ปืนฉีดน้ำ
ตรงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับทุกคนครับ เตรียมให้พ่อผมแข่งนะครับ นี่ข้างหลังผมนี่ เออ เตรียมตัวเตรียมตัว มันจะยากตรงที่ต้องใช้เครื่องมือนี่แหละนะทุกคนมันมันยากตรงนี้แหละเพราะว่าเครื่องมือมันเยอะเนาะ แล้วพอแล้วยิ่งยิ่งสะพานมันเล็กมันก็ยากนะทุกคนนะ พี่วิทย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มั่นใจไหมครับพี่
มั่นใจครับพร้อมที่จะฉีกเสื้อแล้วเนี่ย
ผมที่จะฉีกเสื้ออย่างเดียว
ตกน้ำขอโชว์ไว้ก่อน
ทุกคนไม่มีอะไรสิ่งสำคัญอยู่ในกระเป๋านะครับ เงินอะไรเอาเก็บไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่จะเปียกแล้วพังที่เปียกเราใช้ไม่ได้ครับบางบาง
ตอนนี้ทุกคนไปถ่ายเปิดคลิปนะครับ ตอนนี้เราก็มีหน้าที่รออย่างเดียวนะทุกคน รอถ่ายเบื้องหลังอย่างเดียว ถ่ายเปิดคลิปตรงสะพานนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มแข่ง ว้าว ผมจะตามถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ
Okay.
ครับหนึ่งสองขอเฮทีหนึ่งเฮ หนึ่งสองสาม อีกทีครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมมาเนทนะครับและวันนี้เราจะแข่งข้ามสะพานมรณะ อะไร
A few minutes later.
ทุกคนฟังดีๆเราจะเริ่มกับเกมแรกนะตอนนี้ คนสุดท้ายที่ยืนบนสะพานผมจะให้ ห้าพัน บาทไปเลย เริ่ม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพอผมรอดไหมเนี่ยยังไงยังไง เอา ยังไงยังไง เอา
โดนไปดิ
อะโธ อะไรของคุณ เอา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  ยังไง โอ้โห พี่วิทย์ก็ไม่รอดทุกคนอ่า พี่วิทย์ไม่รอดแล้วใครจะรอด
Later.
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทุกคนเป็นไงบ้างเมื่อกี้ผลักกันตกน้ำเปียกตั้งแต่ตอนแรกเลย ยังไงครับคุณ
ได้เลยครับพลาดไปเลย
ห้าพันอด
ห้าพันบาทจะได้
รอรอเกมหน้ารอเกมหน้า
ผลักเขาเกือบจะได้แล้วดันตัวเองตกไปด้วยอีก
เอออะไรเรา
ยังไงยังไง
พี่วิทย์ก็ไม่รอดนะทุกคน
ไม่รอดเจอเจอสาวน้อยเท่าไหร่สาวร่างน้อย
ต้องยอมไหมครับ
<laughs> กอดไปด้วยกันเลยลงไปพร้อมกันเลย
จะเริ่มแล้วนะครับทุกคนครับ อันนี้คือแข่งจริงละ เตรียมตัว
Okay.
ผมบอกเลยทุกคนตอนนี้ร้อนมาก แบบกลางแจ้งเลยนะครับไม่มีร่มเลย <laughs> ร้อนจริงโอเคเราก็ต้องอดทนถ่ายเพื่อทุกคนนะครับนะ โอเค คนที่สองได้จักรยานทุกคนเดี๋ยวผมไปตามถ่ายตรงนู้นดีกว่าตรงนี้คนเยอะ คนแรกกะลาพาดจักรยานมันจะรอดไหมครับเนี่ยเออดูดูเร็วเร็วเร็วเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย โอ้ เฮ้ยถือว่าไปไกลนะทุกคนนะ คือแบบมันเร็วมันเร็วด้วยแต่เสียดายมันคือแน่นอนว่ามันพอสักพักเนี่ยมันไปได้แต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยมันคุมไม่อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้โหเมื่อกี้สกูตเตอร์นิดเดียว โอ้เสียดาย คือถ้าเขาไปช้ากว่านี้หน่อยผมว่าได้นะทุกคนนะเพราะว่ามันมันคุมได้นะสกูตเตอร์
โอเค
เฮ้ยเสียดาย
A few moments later.
เดี๋ยวพ่อผมก็ จะลงแล้วนะครับทุกคนครับเนี่ยย้อนแสงหน่อยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนมุมหาที่ถ่ายให้พ่อดีๆ จะได้ชัดๆไม่รู้เขาจะได้ไหม เอาละครับเขาจะได้อะไรครับพี่น้อง เฮ้ย เอาเว้ยทุกคน มีสิทธิ์มีสิทธิ์ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยป้า ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆจะถึงแล้ว มีคนทางนี้ลุ้นนะทุกคนลุ้นลุ้น ว้าว จะเป็นคนแรกที่จะได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้
เราจะไปตรงเทนนู่นเราจะเล่นอีกเกมหนึ่ง
โอเค
แล้วก็มันจะได้มีโอกาสได้ชีวิตเพิ่มด้วยแนะนำให้ทุกคน กินน้ำแล้วก็สักห้านาทีเดี๋ยวเราไปที่
เก้าอี้
เทนนั่นแหละใช่ที่เก้าอี้
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เรา พักพี่เนทให้พักประมาณห้านาทีนะครับให้ทุกคนไปกินน้ำไปเข้าห้องน้ำเนาะก็รอบแรกนะครับมีคนได้ไปแล้วหนึ่งคนนะครับก็มาลุ้นกันว่ารอบอื่นจะเป็นยังไงนะครับนะ อันนี้คือพี่เนทบอกว่า เรามาพักเนี่ยให้มานั่งตรงอะไรนะให้ผู้แข่งขันเนี่ยมานั่งตรงไอ้ซุ้มที่ผมถ่ายไว้ตอนแรกอ่ะเขาบอกจะมีเกมพิเศษนะครับนะ ตอนนี้ก็ขอตัวพักแป๊บนึงนะทุกคนเพราะว่า GoPro แบตจะหมดต้องรีบชาร์จแบตนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอนนี้ครับทุกคนครับพี่นายกับพี่เพียวเขาจะถ่าย TikTok ก่อนเปิดคลิปเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาถ่ายเบื้องหลังการถ่าย TikTok ของพี่เขาให้ดู อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะหนึ่งสอง
ไปยังไง ไม่มึงบอกกูก่อน
อ๋อไม่ขยับ
พลังใบพลังใบมาแดดมาแดดแดดอยู่ไหน
พลังใบ
ปิดตาหนึ่งปิดตา record ครับ หนึ่งสองสาม
พลังใบ
นี่ดูใบดิแดดมาแดดแดดอยู่ไหนแดดมาโอ้
มึงบ้าหรือเปล่า สู้แดดเว้ย อะไรก็ไม่
อันนี้ไม่ใช่ใบอะไรนะอันนี้คือใบไม้ที่ตำรวจเรียกผม โดนเลยพี่ทีมเราโดนเลยพลังใบ
กูนี่ไม่ต้องมีใบตำรวจก็เรียกกูนี่ไม่ต้องมีใบตำรวจก็เรียกแล้ว
แน่ กล้ากล้าขนาดนี้เลยเหรอ
ช่างใบกำลังดังช่วงนี้
คิดอะไรให้ถ่ายสองเครื่องพร้อมกันวะไม่ใช่แยกประสาทยังไง
Later.
โอ้โห ทุกคนสงสัย พี่เนทอยากแจกตังค์มากนะครับ ทุกคนมีเกมพิเศษขั้นเก้าอี้ดนตรีนะครับเก้าอี้ดนตรีข้างหลังผม ตอนนี้เขาถ่ายกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทุกคนดู
Okay.
โอ้โหทุกคนพี่เนทอยากแจกจริง ผมไปถ่ายดู
เล่นเกมเพิ่ม อันนี้คือเก้าอี้ดนตรีเกมที่ทุกคนรู้จักนะครับ เดี๋ยวขอเพลงหน่อย
ว้าว
โอเค พร้อมไหมครับ
ครับเดินเลยครับเดินเลยเดินเลย
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เต้นด้วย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 
เราจะไม่หยุดเราจะไม่หยุดเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่าเร็วกว่า ไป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 
โอเค
แฟร์ทีเดียวครับสองคน
เฮ้ย
ทีเดียวนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอ้ย โทษทีนะครับ โอเค ยังไม่เสร็จ
โอ้โหพี่ท้าบอ่ะ
ทุกคนที่เหลือยืน
โอ้โห
เดี๋ยวแม่งตายเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งตาย
โอเคครับทุกคนครับเราอยู่กับพี่วิทย์ครับทุกคนครับบอกเลยว่าเกมวันนี้ยากมากพี่วิทย์ได้ไม่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็พี่วิทย์รับบอลได้ห้าพัน
โอ้
รับบอลได้
โชคดีมาก
รับได้กี่คนไม่รู้
หลายน่าจะ
คนสองคน
ใช่ใช่น้อยมากเพราะว่าแบบมันต้องแข่งก็ต้องรับบอลด้วย
มันมีเรื่องเวลาไง
อ๋อแล้วเตรียมตัวมาไหมพี่แบบ
เตรียมยังไงเตรียมใจครับ
เตรียมใจอย่างเดียว
เตรียมใจกับทีมกันแดดวันนี้แดดแรงอยู่ แล้วก็จริงๆแล้ววันนี้เกมเนี่ยเขาให้โอกาสค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่
ช่อง My Mate อยากแจก
อ๋ออยากเต็มที่เลย
ใช่เพราะว่าอย่างพี่เองเนี่ยก็คือได้รอบสองเนาะ
อ๋อ
แล้วเราทำไมไม่ลงแข่งด้วย
ไม่ทันพี่ไม่ได้เลยคนสมัครเต็มไปหมดเลยยังดีที่พ่อได้
เออเออแล้วพ่อเป็นไงบ้าง
ไม่ได้เลยเหมือนกัน
อะไร
แพ้หมดเลย
เดี๋ยวติดตามดูพ่อเป็นไง
ใช่ใช่โอเคครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องพี่วิทย์นะครับ Big Muscle Go Away ตอนนี้เราอยู่กับพี่เนทเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ
ครั้งที่แล้วที่ผมไป Squid Game นะครับพี่จำผมได้ป่ะครับ
จำได้
จำได้พี่
ผมจำได้คุณถือ GoPro ตอนที่คุณตายกลางสนามเลยใช่
โอเคครับพี่เนทคืออยากถามว่าเตรียมงานนานไหมพี่
อ่านานไหม
คือพี่ลงตั้งแต่วันอังคารผมตกใจเลยว่าทำไมมันเร็วจัง
ก็ถ้าเราลงนานๆก็มันนานเกิน
อ๋อ
แต่ว่า
แล้วเป็นไงพี่สนุกไหมครับปกติถ่ายกับทีมงานอันนี้ถ่ายกับแฟนคลับด้วยพี่
ผมชอบถ่ายกับแฟนคลับมากกว่า
อ๋อ
เพราะมันสนุกกว่ามันแบบมันแบบ ไหนมันสนุกกว่ามันฮามันแบบมัน real แบบแล้วมันชิงเงินด้วยฉันทุกคนแบบเต็มที่
มันลุ้นมันลุ้นแล้วสำหรับคนที่ยังไม่มาครับพี่บางคนอยากมามากจะมีอีกไหมครับ
มีอีกแน่นอนครับปีนี้เราจะพยายามจัดอย่างน้อยเดือนละครั้ง จะพยายามจะพยายามใช่
อ๋อโอเคครับสำหรับแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง I am Zag นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
บ๊ายบาย
Later.
พี่นายครับเป็นไงบ้างครับ
สนุกดีครับ สนุกมาก
โอ้ผมอยากให้พี่เล่นมากเลยอะ
อยากเจออยากเจอคนเก่งมาเจอกับทีมงานเรา
เอ้ย
ตอนนี้ให้แฟนคลับเล่นมาก่อน
เจอกันครั้งหน้านะพี่เนาะ
ปกติผมปั่นเนี่ยสิบรอบไปกลับ
อ๋อเคยเล่นแล้วนี่
เคยเล่นแล้วใช่แต่วันนี้ให้ให้ให้แฟนคลับเล่นก่อน
เออพี่เอ็มเป็นไงบ้างครับ พี่เอ็มสบายไหมครับ
สบาย
ดูเหนื่อย
วันนี้แบบอากาศสดชื่น
อ๋อโอเคครับ
แดดสวยเลย
<laughs>